สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใบยี่หร่า ใบลา หรือบางคนเรียกกะเพราควายกะเพราช้างนะคะ ตัวนี้จะหอมนะ แล้วดูเมล็ดเขานะคะ มีแค่เนี้ย นะ นับได้ประมาณ 41 เมล็ดนะคะ <laughs> ซึ่งงอกหมดหรือไม่หมดเนี่ย มันก็อยู่ที่เมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะเนาะ เพราะว่าใบยี่หร่าหรือใบลาเนี่ย สำหรับน้ำเนี่ยมัน เพาะยากค่อนข้างยากมากเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีแบบปักชำมากกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวน้ำจะเพาะทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าการงอกของเมล็ดเนี่ยเราก็คาดหวังใช่ไหมคะว่าเขาควรที่จะงอกให้เราทั้งหมดเนาะ เพราะว่า อย่าลืมนะ20 30 บาทเนี่ย มีอยู่ 41 เมล็ดเนี่ยตกเมล็ดละบาทแล้วนะคะ งอกหรือไม่งอกนี่คือ ขาดทุนหรือไม่ขาดทุนเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ มันจะมีแบบที่ว่าหล่นแล้วขึ้นเองเนี่ย น้อยมากนะสำหรับในสวนน้ำอ่ะมันจะน้อยมากแล้วก็มีต้นที่แบบว่าตายไปแล้วก็มีนะคะ บางทีก็ ตั้งกอหนึ่งงอกให้ตั้งหนึ่งเมล็ดน่ะอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็เลย ปีนี้ไม่มีใบลาหรือใบยี่หร่าขายให้กับลูกค้าเนาะก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเมล็ดมาดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเจาะหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เจาะไปพูดไปเนาะแล้วเดี๋ยวน้ำก็จะหยอดลงไปเลย หลุมละ1เมล็ดนะคะ เพื่อนๆที่บอกว่าเพาะบอกว่าอู้น่าจะเป็นเรื่องยากมากเลยอะหลุมเล็กขนาดนี้ใครเคยเพาะพิทูเนียมั่งเล็กจิ๋วเลย น้ำเคยเพาะจำได้ไหมแต่ว่าน้ำก็จะใส่ถาดอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งไปเลย1ต่อ1นั่งคีบเมล็ด คาดหวัง ปิวไม่รู้อะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ใส่แว่นตาแล้วก็เล็งดีๆหยิบ1เมล็ดหยอด ลงไปในรูเลยค่ะ ไม่กบนะคะน้ำหยอดแบบนี้แล้วคือไม่กบนะ ให้เขางอกขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวเขาได้รับความชื้นเขาจะงอกขึ้นมาเอง ถ้ากบเนี่ยอัตราการงอกจะน้อยมากเลย นึกถึงตอนที่แบบว่าเขาขึ้นเองกับดินน่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำใช้สมาธิในการหยอดของเขาไปทีละหลุมก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนที่เขางอกกันเนาะ เริ่มงอกทะลุขึ้นมาแล้วนะคะ ใบลานะคะใบลา ที่ยังไม่งอกก็มีเนาะ เพราะว่าน้ำเผลอปล่อยให้ดินแห้งนะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่งอกก็ได้เนาะ เริ่มโตแล้วค่ะ จะโตช้ากว่าปกตินิดนึงเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เริ่มมีเจ้าด้วงหมัดผักนะคะ เริ่มมาแทะใบละ เดี๋ยวแอบหยิกดูสักนิดว่าหอมไหม ไม่หอมเท่าไหร่เนาะ หรือว่ายังเล็กอยู่ ไม่ติดมือ กลิ่นไม่ติดมือเท่ากับต้นใหญ่ๆพันธุ์พื้นบ้านเนาะ เดี๋ยวเราดูตอนโตอีกสักนิดนึงนะคะ ว่ากลิ่นจะติดมือกว่านี้ไหม ดินชุดนี้นะคะ ดินชุดนี้นะคะ น้ำใช้เป็นดินเก่าเนาะ ดินเก่าที่แบบว่ามาจากถุงเก่าๆ ผักเก่าๆที่ไม่ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ กระถางต้นไม้เก่าๆนะคะ ก็เอามาเทรวมกันเนาะ แล้วก็จะผสมด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นปูนขาวนะคะ อันนี้เป็นปูนขาว ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้โดโลไมต์นะคะ ก็ในดินเก่านั้นมันก็จะแบบว่าแปรสภาพเป็นดินแล้วเนาะ แล้วก็จะมีพวกแมลงอะไรบ้างนะคะ เนี่ยอย่างตัวเล็กๆพวกเนี้ยเนาะ บางทีก็มีกิ้งกือ บางทีก็มีไส้เดือนนะคะ ก็เลยจะเอามาผสมใหม่นะคะ ที่จะเทผสมลงไปนะคะ เพราะว่าดินเก่าเราจะไม่มีปุ๋ยแล้ว ก็จะใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ปุ๋ยก็กะๆเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ผสมขี้วัวผสมปุ๋ยคอกที่เขาหมักเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะมาใส่เป็น <laughs> อุ้ยขอโทษ แล้วก็จะมาใส่เป็นขุยมะพร้าวเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็เดี๋ยวจะผสมให้เข้ากันเนาะ แล้วก็เอาใส่ถุงเพาะได้เลยนะคะ ถ้าใครมีไตรโคเดอร์มานะคะ ไตรโคเดอร์มาก็สามารถที่จะเอามาผสมดินได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า เพราะเราไม่รู้ว่าดินเก่าเนาะ มันจะมี เชื้อโรคอะไรอยู่บ้างนะคะ แต่อย่างน้อยก็คือเราใช้ปูนขาวในการฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วนะคะ แล้วไตรโคเดอร์มาเนี่ยที่น้ำใช้นะ น้ำก็จะผสมในน้ำอยู่แล้วค่ะสำหรับรดเนาะ พอก็คือจะเทใส่อ่างใหญ่ไปเลยค่ะนะคะ ก็สามารถรดได้ทั้งสวนเลย โดยที่ว่าไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใส่อะไรประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็คือผสมผสมลงไปในน้ำเรียบร้อยไปเลยนะคะ พอผสมเสร็จแล้วเนาะก็เตรียมตักใส่ถุงเลยค่ะ เดี๋ยวก็น้ำจะตักให้เสร็จครบเรียงในถาดเพาะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนปลูกกันค่ะ พร้อมที่จะลงกระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่1อันนี้ใบเลี้ยงนะคะ1คู่ใบแล้วก็คู่ใบที่2เพิ่งเริ่มขึ้นมาเนาะแต่ว่าน้ำจะเอาลง ถุงชำแล้วนะคะ มันจะได้แบบว่างามแล้วก็โตเร็วหน่อยเนาะ ที่เพิ่งงอกก็มีนะ แต่ว่าน้ำมองว่าต้นมันเน่านะคะ ก็เลย ไม่เอาเนาะ ก็คือถ้างอกมาช้าเนี่ยแน่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะแกลนแล้วนะคะ มันจะสู้พวกที่ว่างอกเร็วๆไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวถอด ดันนะคะ ดันจากตูดหลุมขึ้นมาเนาะ ดินก็ปล่อยให้หมาดนะคะ หมาดกำลังดีนะ มันจะดันง่าย แต่ถ้าสมมุติว่าแฉะเกินไปเนี่ย รากมันจะไม่หุ้มดินขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นแบบว่ายากมากเนาะ เนี่ยขนาดต้นเล็กๆนะ เราก็ยังดันขึ้นมาได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าดินเราหมาดพอเนาะ แล้วมันก็จะมีต้นหญ้าต้นดอกไม้อะไรแอบปลิวมาขึ้นด้วยเนี่ย <laughs> ต้นดอกแววมายุรานะคะ ปลิวไปได้ทั่วเนาะ เพราะว่ามันทำพันธุ์ต่อง่ายเนาะ บางทีถ้าขึ้นมาหลังๆก็จะแบบว่าแถมให้ลูกค้าไปด้วยก็จะบอกลูกค้าเสมอนะคะว่าอันนี้ดอกไม้นะอย่าถอนนะอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะเอาไปคัดปลูกต่อเอานะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยต้นหญ้าก็ถอนทิ้งไปเลย เรียบร้อยค่ะ ก็ทำหลุมแค่พอประมาณเนาะ แล้วน้ำก็จะยกขึ้นไปทั้งอย่างนี้เลย นี่ดูระบบรากนะคะ ก็วางลงไปกบดินนะ แค่นี้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำก็จะเอาถ้วยนะคะ มารดน้ำเนาะ ถ้าลงหลุมเร็วลงถุงเร็วนะคะ เขาก็จะไปได้เร็วนะ เพราะว่ารากมาขนาดนี้แล้วเนาะ อันนี้จากเพาะเมล็ดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ตัวที่ว่าแบบว่าปักชำอ่ะ น้ำเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำหาลิงก์ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำวางไว้ตรงคอมเมนต์เนาะ สำหรับตัวปักชำอ่ะมันจะปักชำง่ายนะคะ คือปักชำยังไงก็ติดนะแต่ว่าเพาะเม็ดมันจะยากกว่าเนาะ บางทีเก็บเม็ดเองอ่ะเพื่อนๆมันก็ยังไม่ติดเลยนะ นะคะ เวลารดน้ำก็จะรดแบบนี้นะ เอาขวดตัดปากฉลามมาค่ะ ค่อยๆรดนะคะ เพื่อให้โคนเขาแน่นนะคะ
一枪。